สวัสดีครับ ผมออฟ GoNoGuide ทุกเรื่องเที่ยวที่พวกเราได้รู้ได้เห็นเพื่อนๆ จะได้เห็นได้รู้เช่นเดียวกันสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งมาใหม่ช่วยกด Subscribe เพื่อติดตามวิดีโอใหม่ๆในอนาคตอีกเพียบเลย แล้วก็รายละเอียดต่างๆในวิดีโอนี้จะอยู่ใน description นะครับ ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาก็ตกเทรนไปนิดนึง เพราะว่าออฟไม่เคยจอง Airbnb เลยเพื่อนๆคงรู้จัก Airbnb กันอยู่แล้วนะครับ วันนี้ออฟได้มีโอกาสจอง Airbnb หลายที่เลยออฟก็ได้เห็นข้อดีและข้อเสียของหลายๆที่เนี่ยก็อยากจะมาเล่าให้ฟังหรือจะมาบ่นนั่นเอง
จริงๆแล้วไม่ได้ตกเทรนอะไรรู้จักมานานแล้ว แต่ว่าไอตอนที่จองครั้งแรกอะเห็นว่ามันเป็นห้องน้ำรวมแล้วเรายอมรับไม่ได้กับห้องน้ำรวม คือถ้ากรณีที่เป็นห้องน้ำส่วนตัวห้องดีอะไรเหมือนโรงแรมเลยนะ มันก็จะแพงกว่า Booking ที่เราเคยจอง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นให้มันถูกลงถูกมากๆเนี่ยเกรดเดียวกับประมาณโฮสเทลแต่ดีกว่าโฮสเทลคือเป็นห้องน้ำรวมอะมันก็จะถูกกว่า ซึ่งออฟยอมรับห้องน้ำรวมไม่ได้เราก็เลยไม่คิดจะจอง Airbnb เลย
นั่น
แต่ตอนนี้
เอามาใช้
39 คืนเนี่ยมันจะเป็นจะต้องประหยัดเรื่องค่าห้องใช่ไหมก็เลยลดเกรดลงมา
จริงๆของเดิมที่จองกับ Booking ก็ถือว่าถูกลงกว่าซีซั่น1อยู่แล้วนะแต่ว่าคนมันงกไงทั้งสองคนอ่ะอยากจะได้ถูกลงกว่าเดิมอีกคือสรุปว่าที่มา Airbnb เป็นเพราะว่ามีบางเมืองที่ออฟยังจองได้ราคารู้สึกว่ายังแพงอยู่คือแพงของออฟเนี่ยมันก็คือก็ถูกกว่าทริปที่แล้วอยู่ดีนะแต่รู้สึกว่ายังแพงอยู่เลยมาหา Airbnb ขอพูดข้อเสียก่อนละกันข้อเสียข้อแรกนะเราต้องจ่ายก่อน คือถึงเขาจะบอกว่าสามารถ cancel และคุณจะได้รับ full refund คือคุณจะได้เงินคืนเต็มจำนวน แต่ว่าในเบื้องต้นแล้วเราก็จะต้องจ่ายเงินก่อนอยู่ดี ฉะนั้นราคาที่โชว์ในตอนแรกสุดเนี่ยก็ยังไม่ใช่ราคาสุทธินะ คือพอกดเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวก็จะต้องรวมค่าทำความสะอาดแล้วก็
ค่าฟรีของ Airbnb อ่ะ
ค่าส่วยของ Airbnb ด้วย <laughs> ค่าบริการต้องกดเข้าไปข้างในแล้วก็กดจองถึงจะรู้ราคาทั้งหมด ข้อถัดมาก็คืออันนี้ถือว่าเป็นข้อเสียร้ายแรงสำหรับพวกเรา แต่สำหรับคนอื่นอาจจะไม่ใช่ก็ได้ เพราะว่าพวกเราเนี่ยเป็นพวกเปลี่ยนโรงแรมบ่อย มันก็ต้องย้ายกระเป๋าบ่อยใช่ไหมแต่ว่าตำแหน่งของโรงแรมอะที่ระบุอยู่ในหน้าเว็บเนี่ยมันไม่ได้ระบุแบบเป็นพิกัดเป๊ะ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 แต่ว่ามันระบุเป็นรัศมีวงกลมก็หมายความว่าเขาไม่ได้ระบุว่าบ้านของเขาอยู่ที่ไหน ฉะนั้นเราก็ต้องกะกะเอา ซึ่งเราก็อยากจะรู้ระยะทางจากสถานีรถไฟว่ามันอยู่ไกลกันแค่ไหน ถ้าเดินไกลจะได้ไม่เอาไง บางทีก็อาจจะเข้าซอยไปลึกก็ได้หรืออะไรเงี้ย ฉะนั้นมันก็กะลำบากใช่ไหมนี่คือข้อเสียอีกข้อหนึ่งก็คือบางครั้งอาจจะเดินไกลก็ได้ ไม่ระบุตำแหน่งที่แน่นอนในแผนที่ ก็คือจะต้องจองก่อน แล้วเราถึงจะรู้ตำแหน่ง แต่ว่าเจ้าของบางคนนะ เราจองแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ยังไม่รู้ตำแหน่งอยู่ดีนะ เราต้องแบบว่า your location อยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ส่งข้อความไปบอกเขา เขาถึงจะบอกไม่ได้บอกแผนที่นะ บอกบ้านเลขที่มาแต่ฉันจะไปรู้ได้ไง ก็บังเอิญว่าดีที่ได้พี่กู search ในพี่กูแผนที่เขาระบุตำแหน่งได้ด้วยนะ ถ้ามีบ้านเลขที่อ่ะก็โอเคเราก็เลยพอรู้ตำแหน่งแล้วข้อที่3นะ อันนี้ก็ต่างจากโรงแรมอีกนิดนึง คือการเช็คอินเนี่ยถือเป็นข้อเสียร้ายแรงอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้ มันต่างจากการจองโรงแรมปกติ คือปกติโรงแรมเขาก็ให้เช็คอินได้บ่าย2หรือบ่าย3อยู่แล้วแหละ อันนี้ธรรมดาคือเราเข้าก่อนไม่ได้ยกเว้นเขาใจดีหรือว่าห้องมันพร้อมอยู่แล้วเราก็อาจจะเข้าก่อนล่วงหน้าได้ แต่อย่างน้อยเนี่ยเราไปถึงเร็วใช่ไหมเขาให้เช็คอินบ่าย2แต่เราไปถึงสัก 11โมงเนี้ยเราไปขอเขาฝากกระเป๋าได้ ถ้าเป็นโรงแรมปกตินะ แต่ว่าที่นี่เนี่ยมันแล้วแต่เจ้าของไง เพราะว่าเจ้าของบางคนก็สะดวกตลอดอะไรเงี้ย บางคนเขาก็ระบุเวลาไว้เลยนะ ต้องเช็คอินหลังบ่าย3บางคนร้ายยิ่งกว่านั้นอีกหลัง5โมง6โมงอะไรเงี้ยโอ้โหมาถึงตั้งแต่เช้าแล้วอะทำยังไงล่ะ เรื่องนี้มันก็เลี่ยงไม่ได้นะ เราก็มีทางเดียวก็คือว่าอาจจะต้องลองถามเขาก่อนว่าเราเช็คอินก่อนได้ไหม หรืออีกอย่างหนึ่งคือเราทำใจไว้เลย ฝากกระเป๋าไว้ที่Hauptbahnhof คือไว้ที่สถานีรถไฟอะต้องยอมเสียค่าใช้จ่ายล็อกเกอร์เพิ่มขึ้นนิดนึง
เจ้าของส่วนใหญ่อะที่เห็นมาน่ะจะให้เช็คอินหลัง5 โมงนะเพราะอะไรเพราะว่าเขาเลิกงานกลับมาไงถ้าเป็นของโรงแรมอะที่เราเคยจองของไอบิสแดงอะเราไปถึง 11 โมงเที่ยงเงี้ยถ้าห้องเขาว่างถ้าห้องเขามีเขาก็ให้เราเข้าแล้วด้วยอะ
ของซีซั่นก็จะเห็นว่าเราไปถึงโรงแรมแล้วก็เข้าไปอู้ก่อน แล้วก็ค่อยกินนู่นกินนี่ก่อนแล้วก็ค่อยออกมาเที่ยวต่อก็มี
เกิดว่าเป็นกรณีแบบ Airbnb เช็คอิน5 โมงเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเข้าไปพักผ่อนเก็บกระเป๋าเข้าไปเข้าห้องน้ำหรือนั่งกินอะไรแบบสบายๆหรือนอนพักผ่อนได้เลยเราก็ต้องไปเก็บกระเป๋าที่Hauptbahnhof เสร็จปุ๊บแล้วไปหาที่สิงสถิตเอาเองแล้วเย็นๆแล้วค่อยกลับมา
สำหรับคนที่ไม่ได้ไปเยอรมันนะครับ Bahnhof คือ Central Station นั่นเอง แล้วก็ข้อถัดมาก็คือรายละเอียดไม่ค่อยมี ถ้าเป็นพวกเว็บจองโรงแรมต่างๆนะ จะเห็นรายละเอียดครบหมดเลยใช่ไหมห้องน้ำส่วนตัวห้องน้ำรวม หรือถ้าเป็นพวก Apartments ก็จะมีผ้าเช็ดตัวมีอุปกรณ์นู่นนั่นนี่เขาก็จะมีรายการเอาไว้ แต่เนี้ยมันก็มีเหมือนกันไม่ใช่ไม่มี แต่ว่ามันน้อยก็คือรายละเอียดที่เขามีให้หนึ่งคือรายละเอียดที่เจ้าของเขาเขียนเรียงความเอาไว้ บางคนก็เขียนแค่กระปิดเดียว บางคนก็เขียนเยอะ แล้วก็พวก list ว่ามีเครื่องอำนวยความสะดวกอะไรให้บ้างเนี่ยไม่ใช่ไม่มีหรอกแต่ว่าไม่ชัดเจน อย่างเช่นเราอยากจะรู้ว่ามีผ้าเช็ดตัวให้ไหมจะได้ไม่ต้องเอาไปไง ปรากฏว่าไหนวะดูแล้วไม่เห็นมีเลย สุดท้ายก็ต้องส่งข้อความไปถามเจ้าของอีกอยู่ดี มีผ้าเช็ดตัวของตัวเองเนี่ยมันกลัวแห้งไม่ทันไง อันนี้ก็ข้อเสียร้ายแรงอีกข้อหนึ่งข้อ 6 ก็คือห้องน้ำรวม อย่างที่บอกก็คือออฟเนี่ยไม่ชอบห้องน้ำรวม ฉะนั้นทริปซีซั่น1ไม่เคยมีห้องน้ำรวม แต่รอบนี้ต้องยอม แต่ห้องน้ำรวมนี้ไม่ใช่ห้องน้ำรวมแบบโฮสเทลนะ หรือเราไม่เคยพักห้องน้ำรวมนะเราไม่รู้ต่างกันยังไงนะ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นห้องน้ำที่แชร์กันกับเจ้าของ ก็เหมือนกับว่าเราไปพักบ้านเพื่อนอย่างเงี้ยแล้วก็เข้าห้องน้ำของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็จินตนาการไม่ออกหรอกว่าเราจะต้องแย่งกันเข้าห้องน้ำกับเขาหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆคือใครที่ไม่ชอบห้องน้ำรวมเนี่ยต้องทำใจไว้เลยว่าจอง Airbnb เนี่ย 90% เป็นห้องน้ำที่แชร์กับเจ้าของ เราก็พยายามจะหาห้องน้ำส่วนตัวอยู่เหมือนกันนะ คงต้องเลือกแบบบ้านทั้งหลัง หรือแบบแพงๆอะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะเจอนะ แต่ของเราเอาแบบแต่ถูกๆไงเราก็ต้องทำใจ แล้วก็ข้อที่ 7 อันนี้เลี่ยงไม่ได้เลย ซึ่งต่างจากโรงแรมมากคือเราต้องมีการติดต่อกับเจ้าของอย่างน้อย 1-2 ครั้งขึ้นไป ซึ่งต่างจากโรงแรมอีกเพราะเราจองไปแล้วปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องคุยอะไรกับเขาเลยก็ได้ใช่ไหมบางคนกังวลหน่อยใกล้เวลาอาจจะส่ง อีเมลไปแจ้งว่าจะถึงกี่โมงกี่โมงแต่ความเป็นจริงคือไม่ต้อง แต่อันเนี้ยเราจะต้องส่งข้อความคุยกับเจ้าของแน่นอน เพราะว่าอะไรเขา cancel ไงใกล้เวลาแบบ cancel แล้วเราก็ไม่จองแพงขึ้นหรืออะไรเงี้ยหรือว่ามีอะไรข้องใจที่มันเราไม่เคยพักแบบนี้มาก่อนใช่ไหมเราก็ต้องถามเขาอย่างเงี้ยบางคนตอบช้าบางคนตอบเร็วอย่างเงี้ยถ้าใกล้เวลาแล้วส่งไปเขาไม่ยอมตอบก็มีเสียว
คือหมายถึงว่าเราจ่ายเงินไปแล้วตัดบัตรเครดิตไปแล้วแล้วเขา cancel เราได้ด้วย
เขาก็มีการ cancel เราได้ด้วย ซึ่งก็คือข้อถัดไปนั่นเองข้อที่ 8 คือเจ้าของเขาสามารถ cancel เราได้ แต่ไม่ต้องห่วงนะ cancel ปุ๊บเราก็จะได้เงินคืน แต่มันดันไป cancel เอาตอนใกล้ไปแล้วอย่างเงี้ยทำไงอ่ะอีกอย่างหนึ่งนะเจ้าของเขามีโอกาสปฏิเสธเราได้ด้วย คือหมายความว่าเรายังไม่ได้จองหรอกเราจะส่งไปถามเขาว่าเนี่ยคุณให้เช็คอินตอนเย็นอ่ะฉันอยากจะเช็คอินตอนกลางวันคุณสะดวกไหมอะไรเงี้ยยังไม่ตอบเลยมันปฏิเสธแล้วอะข้อถัดไปก็คือเริ่มนับข้อไม่ถูกแล้วบางที่ต้องดูให้ดีๆนะเขาไม่ได้ให้เราไปนอนในห้องส่วนตัว แต่เขาให้เราไปนอนตรงโซฟาของบ้านเขาคือเห็นแบบสวยๆอย่างเงี้ยเอ๊ะทำไมไม่มีเตียงเขาคงลืมลงมั้งมีแต่รูปห้องนั่งเล่นทีวีโซฟาสวยๆปรากฏว่าให้ไปนอนโซฟาที่แปลกกว่านั้นอีกก็มีแต่มันเป็นส่วนน้อยนะก็คือนอนห้องเดียวกับเขา คือจะถูกผิดปกติอะถ้าถูกผิดปกติต้องดูดีๆนะอาจจะ you will live same room with me ฉะนั้นถ้าฉันกลคุณก็จะได้ยินด้วย <laughs> นั่นแหละอีกอย่างหนึ่งนะถ้าพูดถึงความคุ้มเนี่ยนะถ้าจะให้คุ้มจริงๆก็ต้องอยู่หลายวันหน่อยอะถึงจะคุ้มก็คิดดูนะถ้าเขาให้เช็คอินตอนเย็นน่ะ5 โมงทุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วตอนเช้าก็ต้องรีบเช็คเอาท์นะ10 โมง 11 โมงเงี้ยเอ้าอยู่แค่ไม่กี่ชั่วโมงเองถ้าอยู่หลายคืนน่ะมันก็จะคุ้มหน่อยนึงเพราะว่าเปลี่ยนที่ก็ต้องมีการติดต่อกับเจ้าของคนใหม่ใช่ไหมนัดหมายกันจะเจอเอากุญแจกันยังไงอะไรเงี้ยนะเยอะเหลือเกินสุดท้ายแล้วอันนี้เป็นข้อบกพร่อง Airbnb เองเลยก็คือเปลี่ยนภาษาอังกฤษยากปกติแล้วเนี่ยการเปลี่ยนภาษามันก็จะอยู่แถบด้านบนสุดใช่ไหมอันนี้ไม่มีครับก็คือต้องลงไปดูข้างล่างล่างสุดเลย
เลื่อนออกมามันก็โหลดอยู่นั่นแหละ
คือโผล่มาเป็นภาษาไทยอ้าวภาษาไทยไม่ดียังไงอะภาษาไทยก็ดีเพียงแต่ว่าเจ้าของบางคนเนี่ยเขาลงรายละเอียดเป็นภาษาท้องถิ่นไงมันมีปุ่มให้กดแปลภาษาก็มีนะเหมือนจะสะดวกเลยพอแปลจากภาษาท้องถิ่นเช่นจากเยอรมันเป็นภาษาไทยเนี่ย
เรื่อง
มันไม่รู้เรื่องเลยอ่ะนี้สู้แปลเป็นภาษาอังกฤษอย่างนี้ดีกว่านี่ไม่ได้เก่งอังกฤษนะแต่ว่าแปลเป็นภาษาอังกฤษรู้เรื่องกว่าทั้งหมดนี้คือข้อเสียนะประมาณ10กว่าข้อแต่ทำไมยังเอาอีกอ่ะ
ทุกอย่างโดนกลบด้วยเหตุผลที่ว่า
เรื่องทุกอย่างโดนกบด้วยเหตุผลข้อดีข้อที่1คือราคาถูก
เหมือนเจอผู้หญิงหน้าตาอุบาท
ไม่มีอะไรดีเลยแต่ว่ารวยเอา
ไม่มีอะไรดีเลยแต่โดนกลบด้วย ความว่ารวย
<laughs> แต่ว่ารวยเอาไว้ก่อนบางเมืองอ่ะเราก็หาแล้วราคาโรงแรมขั้นต่ำสุดก็ประมาณ 1,900 อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วบังเอิญอยู่หลายคืนด้วยมันก็ 5,000 กว่า 6,000 ใช่ไหมแต่ว่าของ Airbnb เนี่ยมี 1,100 ก็มี 1,100 1,200 เงี้ย3คืนก็เท่าไหร่อ่ะ 3,500 3,600 อุ้ยถูกกว่าตั้งเยอะแน่แต่ต้องยอมเปลี่ยนจากห้องน้ำส่วนตัวเป็นห้องน้ำรวม เอายอมแพ้กับคำว่าถูกคือข้อเสียจะยังไงก็ช่างอ่ะบนไปแต่ว่ามันถูกอ่ะห้องส่วนใหญ่นะจะอยู่ในระดับประมาณพันต้นๆ 1,100 1,200 1,300 อย่างเงี้ยนะเราสามารถที่จะใช้ตัวกรองเอาราคาเฉพาะที่เราต้องการได้
คือหมายความว่าจาก Booking เนี่ยเราจองเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วปุ๊บเฉลี่ยอยู่ที่คืนละประมาณ1,800 1,900 2,000ประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่
แต่ตอนนี้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
ก็ยังจองไม่หมดนะเหลือเฉลี่ยประมาณ 1,500 เฉลี่ยนะต่อ 39 คืน ถูกลงเยอะมาก อันนี้คือต่อให้ไม่อยากอยู่ห้องน้ำรวม ต่อให้ไม่ค่อยอยากคุยภาษาอังกฤษกับคนท้องถิ่นก็ต้องยอม แล้วดูว่าไปจริงแล้วสภาพจะเป็นยังไง ข้อดีถัดมาคือ
คือพยายามหาข้อดีใช่ไหม
พยายามหาข้อดีจริงๆมันมีอยู่ข้อเดียวคือราคา <laughs> ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก เพราะว่าจริงๆแล้วก็ใช่ว่าโรงแรมจะดี โรงแรมบางแห่งก็แบบห้องก็แคบลงรูปสวยแต่ไปอยู่จริงไม่ค่อยดีหรืออะไรเงี้ยเป็นอีกทางเลือกหนึ่งอย่างน้อยมันก็น่าจะใหญ่กว่าโรงแรม คือหมายถึงว่ารวมพื้นที่ครัวรวมห้องน้ำอะไรเงี้ยน่าจะใหญ่กว่าโรงแรม ที่สำคัญคือส่วนใหญ่มีห้องครัวด้วย ฉะนั้นใครที่อยากจะทำอาหารกินเองบ้าง ก็สามารถขอใช้ครัวเขาได้
คือหมายถึงอุปกรณ์ทุกอย่างเหมือนเราไปอยู่บ้านเพื่อนบ้านญาติ
ใช่ คือสรุปคือมันก็คือบ้านของเขาอะเราก็สามารถใช้อุปกรณ์ของเขาได้ ทั้งห้องครัวห้องน้ำหรือแม้กระทั่งห้องรับแขกถ้าเรากล้า แบบว่าเห็นเขานั่งอยู่เราก็ไปนั่งกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ ฉะนั้นมันก็จะมาจบที่ข้อดีข้อสุดท้ายคือ ใครที่ต้องการ live like a local ใครอยากจะอยู่แบบคนท้องถิ่นอะโดนไปเต็มๆอ้อข้อ 4 ด้วย make friend ต่างชาติเนี่ยได้ แต่วงเล็บว่าเอาเข้าจริงจะเจอบ่อยหรือเปล่าเข้าจริงอาจจะไม่ค่อยเจอเจ้าของก็ได้นะ ใครจะไปรู้ใช่ไหมแต่ว่ามันก็มีโอกาสแหละอยู่ตั้งหลายคืนมันต้องมีเจอกันบ้างเนี่ยมีข้อดีไหมสรุปว่าใครที่ไม่ซีเรียสเรื่องที่อยู่แต่ว่าเรานึกถึงตอนที่เราไปโซเกียวอะตอนนั้นอะ11 วัน 10 คืนน่ะอยู่โรงแรมห้องกระปิดเดียวเนี่ย10 คืนเนี่ยมันก็อึดอัดอยู่เหมือนกันนะถ้ามาอยู่แบบ Airbnb เนี่ยมันก็คงจะกว้างกว่ามันคงจะดีกว่าในราคาที่พอๆกันหรือส่วนใหญ่จะถูกกว่าเหตุผลที่ถูกกว่าก็เพราะว่ามันเป็นห้องของเขาเองไงถ้าเขาไม่ปล่อยเช่าอ่ะเขาก็ไม่ได้อะไรเลยอยู่แล้วถูกป่ะเขาไม่มีต้นทุนน่ะเขาไม่ซีเรียสที่จะคิดราคาถูกอยู่
คือคำว่าถูกกว่านี่ไม่ได้หมายความว่าห้องดีกว่าเสมอไป
อืม
คือมันก็ถูกกว่าในระดับที่ล่างลงมาอย่างเช่นว่าโรงแรมนี่ก็อาจจะแบบมีคนมาบริการเช็คอินเช็คเอาท์ได้ตลอดเวลาฝากกุญแจหรือไม่ก็กลิ่นในห้องดีกว่ากลิ่นแบบกลิ่นใหม่อะกลิ่นหอมอะไรเงี้ยผ้าปูผ้าขนหนูอะไรเงี้ยเขาก็จะมาเปลี่ยนอยู่ทุกวันใช่ไหมแต่ว่าอันนี้คือไม่มีกลิ่นมันก็อาจจะครั้งที่แล้วที่เราไปอยู่บ้านของคุณตาคุณยายอะกลิ่นมันก็จะเป็นแบบคุณตาคุณยายเลยอะ
อืม อ๋อใช่ใช่ อันนี้ไม่มี ถ้าเกิดอยู่10 คืนเขาคงไม่ได้มาซักผ้าเช็ดตัวให้หรอกมั้ง
ไม่อยู่กี่คืนเขาก็จะไม่ซักเขาจะซักทีเดียวก็คือตอนที่เราออกคือกลิ่นมันไม่ได้เหม็นนะเพียงแต่ว่าคือเหมือนกลิ่นคนอะเราไม่ได้กลิ่นตัวเราเองใช่ไหมคนอื่นอาจจะมาได้กลิ่นเราแล้วกลิ่นแบบนี้แต่ว่าโรงแรมมันไม่ได้กลิ่นแบบนั้นไงโรงแรมมันจะมีแบบกลิ่นหอม
อ่า คำแนะนำนะสำหรับคนที่คิดจะจอง Airbnb ต้องบอกก่อนว่ายังไงมันก็ไปเทียบกับโรงแรมไม่ได้สำหรับคนที่เคยชินกับโรงแรมมาก่อนอย่างเช่นตัวเองเป็นต้นเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่ายอมแพ้กับความที่ราคาส่วนใหญ่จะถูกกว่าโรงแรมนะแต่ว่ามีข้อเสียเยอะเหลือเกินเนี่ยนะข้อแนะนำข้อที่1คือเราต้องบริหารจัดการดีๆนะคือหมายความว่าเราจองไปแล้วเนี่ยเราต้องจดไว้ให้หมดเลยนะวันเวลาสถานที่อะไรต่างๆการนัดหมายต่างๆที่คุยกับเขาไว้อะเราต้องแม่นกว่าเดิมไม่ใช่ว่าจองไปแล้วปุ๊บก็มีแต่ใบจองแล้วก็ชิลรอวันเข้าโรงแรมเหมือนเดิมไม่ได้แล้วข้อที่2ก็คือว่าควรจะต้องจองโรงแรมใน Booking เผื่อไว้ คือเอาแบบ cancel ได้นะเผื่อไว้ก่อนคือมันมีเวลารอใช่ไหมไอ้ booking เนี่ยว่าถึงวันไหนจะ cancel ได้ฟรีอะไรเงี้ยเก็บไว้ก่อนเพราะว่าเจ้าของเนี่ยเขามีโอกาส cancel เราได้ฉะนั้นเราต้องดูประวัติของเจ้าของอ่ะกดตรงรูปภาพของเจ้าของว่ามีใครร้องเรียนเรื่อง cancel ไหมเขามีโอกาสจะ cancel เราได้ถ้าเป็นเจ้าของดีเด่นอ่ะมันจะมีไอคอนอยู่ตรงข้างๆรูปเขาอ่ะก็มั่นใจได้เลยว่าโอกาส cancel ก็ต่ำเพราะว่าจะเป็นเจ้าของดีเด่นได้ต้องไม่เคย cancel ใครแต่ก็แนะนำว่าให้จองโรงแรมใน Booking เผื่อไว้ก่อนเผื่อว่าโดน cancel หรือมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยเราก็อุ่นใจว่ามีโรงแรมใน Booking อยู่แล้วโดน cancel ก่อนไปจองได้เปล่าก็ได้แต่ว่ามันอาจจะแพงขึ้นไงจองแล้วก็ควรที่จะมีการโต้ตอบกับเจ้าของจนกระทั่งเราแน่ใจแล้วว่าชัวร์เคลียร์ข้อสงสัยต่างๆอันนี้คือข้อแนะนำของเรา
หลักการเลือกอย่างเช่นว่าดูหน้าเจ้าของ <laughs> บางคนหน้าตาโหดๆอะไรเงี้ยเกี่ยวไหมการพูดจาการตอบคำถามห้วนๆ
อันนั้นมันคงเป็นปัจจัยรองอ่ะต้องยอมรับจริงๆว่าไม่มีสิทธิ์ไปโต้ตอบกับเขามากนักยกเว้นแต่ว่าเขาเป็นคนที่ friendly เราก็อาจจะสกรีนเบื้องต้นได้ว่าเราไม่ชอบแบบไหนเราเห็นเจ้าของเป็นผู้ชายดูโหดๆไม่อยากจะได้เจ้าของเป็นเด็กผู้หญิงสาวๆ <laughs> หรือว่าเป็นคุณตาคุณยายที่ดูไม่มีพิษสงอะไร ก็เลือกเบื้องต้นได้แต่ว่าบางเมืองอ่ะมันมีที่พักน้อยเราไม่มีโอกาสได้เลือกหรอกใช่ไหมถ้าเป็นตัวเองอ่ะคงจะพยายามเลือกแบบนั้นแหละพวกเราจะไปเป็นหนูทดลองไปลองพักจริงดูก่อนว่าพ่อมีเจ้าของหลายคนเหมือนกันที่เป็นผู้ชายว่ามันจะมีปัญหาอะไรไหม
ส่วนตัวแล้วเนี่ยตอนแรกๆอ่ะไม่อยากจะจอง Airbnb พวกนี้เพราะว่าเราไม่ได้เก่งขนาดนั้นถึงขั้นแบบดูแลตัวเองได้หรืออะไรเนี่ยเรามั่นใจกับ hotel มากกว่าเรารู้สึกมันมีความส่วนตัวมากกว่าพอมาจอง Airbnb เนี่ยเราก็ต้องทำใจคือให้ทำใจเอาไว้ก่อนเลยอะว่ามันมีความเสี่ยงนะจะบอกว่าไม่เสี่ยงไม่ได้นะมันมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นให้ยอมรับในจุดความเสี่ยงตรงนี้เอาไว้ว่ามากบกับเรื่องราคาแล้วโอเคไหมแต่ว่ามีความเสี่ยงไม่ได้หมายความว่าทุกที่ทุกอะไรมันจะไม่ดีหมดเหมือนเป็นคนอยู่ง่ายกินง่ายดูแลตัวเองได้แค่นั้นเองแต่ถ้าเกิดว่าตัวเองไม่มั่นใจนะว่าจะดูแลตัวเองได้หรือว่าไม่สามารถที่จะยอมรับความเสี่ยงอะไรได้ก็อย่านะ
มีความเสี่ยง ใช่ มันก็จะสร้างปัญหาให้ทั้งตัวเองแล้วก็เจ้าของด้วยว่าไอ้นักท่องเที่ยวจากไทยแลนด์นี่มันมีปัญหาแล้วคนถัดไปก็จะโดนปฏิเสธอย่างง่ายดายจบแล้วสำหรับวันนี้แต่ว่าเราก็อยากได้ประสบการณ์สำหรับเพื่อนๆที่เคยพัก Airbnb มาแล้วโดยเฉพาะประเทศอะไรก็ได้ในยุโรปว่าพักแล้วเนี่ยผลเป็นยังไงบ้างเจอเจ้าของยังไงมันดีจริงอย่างที่รูปที่เขาลงเอาไว้ไหมหรือว่าอะไรต่างๆที่เพื่อนๆอยากแชร์เนี่ยขอประสบการณ์ของเพื่อนๆช่วยโพสต์ลงในคอมเมนต์นิดนึงนะครับพวกเราเองก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าคนไปพักจริงแล้วเป็นยังไงบ้างอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์แล้วก็ Subscribe เช็ครายละเอียดต่างๆได้ใน description ได้เลยวันนี้ขอบคุณมากครับ